ครับ <coughs> คือ นี่ดู กระเทียม พริก เฮ้ยกระเทียม แล้วก็เกลือ ขอให้ใช้เกลือแบบนี้ น้ำตาล ปี๊บ อันนี้ก็ปลาดุก นี่ก็ครก คือคือว่าไปกินปลาส้มมาจากนครศรีศรีธรรมราช เขาทำมาอร่อยมากเลย อยากกินอีกที ก็เลยไปดูในเว็บ ผมจะทำตามสูตรเขามานะครับ ปลาดุก ปลาดุกส้ม ปลาดุกปลาส้ม ทอดกินกับข้าวเหนียวสุดยอด ใส่เกลือ เกลือ ไม่ใส่เยอะเลย ดูจากในเว็บเขาบอกไม่ใส่กระเทียม แต่บางเจ้าบอกใส่กระเทียมใส่ไปเลย ไม่ใส่คงไม่เปรี้ยว เกลือให้ใช้เกลือไม่ใช่เกลือไอโอดีนนะเกลือสินเธาว์ เดี๋ยวไปหาทัพพี ทัพพีมาแล้ว น้ำตาลปี๊บ เกลือน้ำตาลปี๊บ เป็นปลาร้าปลาดุก หมักให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้สามคืน สามคืนนี้ต้อง ต้องมากลับตลอด เป็นปลาร้า แถวนครศรีธรรมราชเขาขายเดือนหนึ่งสิบตัน ผมดูจากในเว็บมานะเขาบอกว่าเขาขายเดือนสิบตัน มันคงจะอร่อยน่าดูกินกับข้าวเหนียวอ่ะ หมักไว้สามคืนแล้วไปตากแดด พอตากแดดเสร็จก็เอามา สักสองแดด ให้มันแห้ง สามแดดเสร็จมันแห้งแห้งเสร็จแล้วก็เอาไปทอด ใส่พริกใส่ใบมะกรูด กินกับข้าวเหนียว จริงถ้ามีข้าวเหนียวใส่ ข้าวเหนียวนึ่งใส่หน่อยนึงนะมันจะเปรี้ยวนะ แต่มีน้ำตาลปี๊บเข้าไปแล้วมันรุมจะเปรี้ยวไหม ปลาดุกซื้อมาต้องล้างสามน้ำนะครับ อ่า คนแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเอาใส่ถุงพลาสติก ทิ้งไว้สามคืน ทิ้งไว้สามคืนแล้วก็แต่ว่าช่วงสองสามคืนนี้ก็ต้องมาเขย่า ให้มันเข้ากัน เดี๋ยวถ้ามันเสร็จผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ